ข่าวนี้ต้องออกตัวก่อนนะคะว่าเป็นความเชื่อส่วนบุคคลเมื่อหนุ่มรายหนึ่งพาเพื่อนซี้ของเขาซึ่งเป็นงูเป็นๆนี่แหละค่ะพามาให้หลวงพ่อที่วัดเจิมให้หน่อยแล้วเขาบอกว่าเพื่อนของเขาเนี่ยคือพญานาคกลับชาติมาเกิดค่ะ ดูไกลๆ เหมือนจะเชื่องแต่ไม่รู้ว่าเพราะอยู่ใกล้เจ้าของหรือเปล่าหลวงพ่อเลยบอกถึงดูจะเชื่องนะแต่ขอเวลาทำใจนิดนึงก่อนที่จะพรมน้ำมนต์ให้เพื่อความเป็นสิริมงคลตามที่เจ้าของเขาต้องการ คนนี้ชื่อว่านายประเสริฐอายุ 52 ปีสิ่งที่เขาพามาด้วยคือเพื่อนสนิทเพื่อนซี้ของเขาชื่อว่าจีจี้ จีจี้เป็นงูสายพันธุ์บอลไพทอนอายุ 2 ปีค่ะนายประเสริฐบอกเลี้ยงไว้ด้วยความเชื่อว่านี่คือลูกหลานพญานาคกลับชาติมาเกิด แล้วระหว่างที่กำลังขับรถอยู่อยู่ดีๆนายประเสริฐบอกเหมือนมีอะไรดลใจให้เขาเนี่ยขับเลี้ยวเข้ามาในวัดเข้ามาทำบุญที่วัด หลายคนที่มาทำบุญในช่วงเวลาเดียวกันนั้นก็พากันแปลกใจไม่เคยเห็นใครนำงูมาให้พระเจิมหรือนำงูมาให้พระรดน้ำมนต์มาก่อน ทางด้านผู้ช่วยเจ้าอาวาสวัดโขดทิมธารามจังหวัดระยองพระที่ท่านพรมน้ำมนต์ให้จีจี้นี่นะคะบอกว่าจริงๆแล้วก่อนหน้านี้ เคยมีงูซึ่งเป็นงูเจ้าที่เนี่ยเข้ามาในวิหารหลวงพ่อขาวเป็นงูเหลือมยาวกว่า2 เมตรค่ะเปิดประตูวิหารไปก็เจอเลยแล้วมาเป็นประจำปีหนึ่ง 2 ถึง 3 ครั้งมาเป็นประจำแต่ญาติโยมที่นำงูมาให้เจิมแบบนี้หลวงพ่อบอกก็เพิ่งเคยเจอเป็นครั้งแรกเหมือนกันอ่ะคุณผู้ชมค่ะนี่เป็นเรื่องที่เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะคะก็ใช้วิจารณญาณในการรับชมแล้วก็รับฟังด้วยนะคะก็เป็นเพื่อนซี้ของเขาเขาว่าแบบนั้นค่ะ
พาเพื่อนไปเจิมน้ำมนต์เพื่อนเป็นงู
เป็นงูค่ะ
<laughs>